กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันก็มาฮับเอาของฝากเนาะพี่น้อง มาฮับเอาของฝาก อ้ายทางประเทศไทยเพิ่นฝากมาให้ ทางในยังบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งอยู่เฮือนพู้นละ ว่าสิมีหยังแหน่ <coughs> เจ้าไอ้ของมานำไอ้บ่าวเป้าบ่ เออ แม่นแล้ว ของเฮากล่องหนึ่ง แม่น้ำโขงพี่น้อง อันนี้เป็นฝั่งอำเภอชนุมานพี่น้อง จังหวัดอำนาจเจริญ ฝั่งตรงกันข้ามเนาะ ปาโต ไอ้ลมมันแฮงเนาะ ลมมันแฮงมันเฟือดใส่ นี่กล่องของกัปตันแหละสงสัยตัวนี้ ของเสี่ยวงเพิ่นบ่นะ เป็นฝั่งของไอ้จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง แม่น เป็นเหนือขึ้นไปก็สิเป็นบ้านเหล่ามะขูดพี่น้อง นี่แหละ โอ้ วิวสวยงาม วิวงามขนาดพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นบ้านดอนสโนดพี่น้องเอ้ย เป็นฝั่งบ้านดอนสโนดก็สิมีแบบหมู่บ้านคนอยู่ในดอน อยู่กลางโขงเลย นี่ ของเฮาอยู่ทางใน เฮาก็พู้นละ เมือเฮือนพู้นละจั่งสิเปิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อ นี่ก็กัปตันก็เอาเครื่องมาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเปิดเบิ่งพี่น้อง ว่ามันมีหยังแหน่ทางใน อ้ายฮักอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นฝากมาให้พี่น้อง ฝากของมาให้หนึ่งลัง แล้วก็มีของฝากบ่าวเทินแหน่ มีของฝากแม่บ่าวกัปตันแหน่ แล้วก็มีของฝากสาวจอยแหน่พี่น้อง เบิ่งก่อนมีหยังแหน่ ชิ้นแรก ชิ้นแรกก็มีแคบหมู แคบหมูหนึ่งถุงเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณนำอ้ายฮักหลายๆ มากินกับตำบักหุ่งแคบหมู อีหยังวะ อ๋อ เสื้อ เสื้อ <laughs> อ๋อ เสื้อ เสื้อ แล้วก็ยาไก่ชนพี่น้อง อ้ายฮักเพิ่นมีฟาร์มไก่ ไก่ชน ไก่ตี อยู่ประเทศไทย เพิ่นเห็นกัปตันมักเล่นไก่ชน เพิ่นก็เลยซื้อยาไก่ชนมาฝากนำพี่น้อง คือสิหลายบาทเติบ
มีของฉันไหม นะ มีของฉันหรือเปล่า
ยังไม่รู้ โอ้ ยาไก่ชน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ มียาไก่ชนสี่กล่อง แล้วก็เทปพันต่อไก่เนาะ พันเดือยไก่สามม้วน ขอบพระคุณหลายๆ เนาะพี่น้อง ขอบพระคุณนำอ้ายฮักหลายๆ เด้อ สูตรเลี้ยงบำรุงไก่ชน
สงสัยไม่มีของสาวแพงไปก่อน รอเอาเทื่อหน้าพี่น้อง
มีหยังแหน่ อ๋อ เสื้อ ของสาวแพงก็มี ของสาวแพงก็มีเด้อพี่น้อง
ไม่มีว่ะ
ของสาวแพง ปลาสลิดแดดหนึ่ง
ของสาวแพงก็มีว่ะ
ปลาสลิดแดดเดียวหนึ่ง
ปลาสลิด ขอบคุณเด้อ
แล้วก็ชูรสของสาวแพง
ไปก่อน ไปก่อน เว้ากับบ่จบ
อ๋อ มีแป้งนัวนำพี่น้อง แป้งนัว รสดี แล้วก็มาม่า สิมาให้เฒ่าแม่เพิ่นอันนี้ สิมาให้เฒ่าแม่เพิ่นเด้อ จักมีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สำรวจก่อนบาดนี้ ของจ่อยอยู่ไสเด้ โอ้ โอ้ สวยงามมาก ของบ่าวเทิร์นบ่จักนี่ ของบ่าวเทิร์นตัวนี้สงสัยอยู่ ของบ่าวเทิร์น ของจอยเด้อ อ๋อ นี่เป็นของจอย
ยังบ่เทิร์นก็ได้บ่
แม่น โอ้ ของจอยนี่เป็นยี่ห้อหยังนี่แพง แม็กบ่
ใช่ ลีบ่ บ่แม่น
รีวายบ่
จัก ไลวีบ่หรือไลเวอร์ อ่านบ่เป็นนะคะ บ่ถาม
507 โอ้ ของจอย โอ้ จอยเพิ่นมักขาดิบเด้ โอ้ ส่งจอยด้วย งามงาม ส่งจอย
ขอบ อาจารย์ได้นะ อ่านอ้าย
เออ อ้ายฮัก
ขอบคุณหลายๆ เด้ออ้าย
แกะเบิ่งดู แกะออกไปตากแดดก่อน
ได้กินปลาสลิดละบาดนี้ เคยกินตั้งแต่
ได้กลิ่นอะไรไหม
กรุงเทพฯ
แกะออกไปตากแดดก่อน ปลาสลิดน่ะ
จักหมัดนี่ สองหมัดนี่
ยังหนังเข้มบ่น่ะ แคบหมู
ปลาสลิด
แคบบ่ แม่นบ่
ได้ยินข่าวว่ามันแพงอยู่ได้ปลาสลิด
โอ้ แพงเด้อ กิโล 120 บ่
โอ้ เสื้อ
มีตัวใดบ่ เฮาก็จำบ่ได้
เสื้องามหลาย มีหยังแหน่นี่
โอ้ ส่งแม็ก
ก็ส่งแม็ก
ไม่ใช่ นี่
แม็กยีน
โอ้ ของสาวจอยแม็กเด้อพี่น้อง
แม่นบ่แม็กนะ
โอ้ย
ไอ้บอยเราฮู้
เอ็มเบอร์เกอร์นะแม็กนั่นน่ะ แม็กยีน
บอกกัปตันกับสาวแพงบ่ฮู้ ของมียี่ห้อพี่น้อง
ใช่ บ่แม่น ของเทิร์นตัวนี้ ตัวนี้ของเทิร์นเด้นี่
เบิ่ง L ติ L เท่าใด 29 30 บ่
คัน 29 นะของไอ้สาวจอย
อื้อหือ
อีหยัง
ของจอย
ดีอยู่นะ
ฮะ
ลี
ของจอยรีวายเลยพี่น้อง
รีวายบ่น่ะ ไอ้บอย
ใส่ของเฮาดีกว่า
ของกัปตันเด้ ยังหา
ไม่ได้เด้เนาะ
โอ้ย อยากได้เด้เนาะซะ
โอ้ เสื้อ
ยี่ห้อหยังของเจ้านะเฮ้ย เจ้าใส่อยู่นะ ส่งเจ้านะ
ส่งนะ แม็ก
บ่นะนี่ ยี่ห้อเจ้าใส่ ยี่ห้อ 90 บาทบ่
แม่นตรง ยี่ห้อสองตัวร้อย
อย่าบังกล้อง
ขอบพระคุณหลายๆ เสื้ออาดิดาสผู้ใดนี่ ขอบพระคุณหลายๆ เด้ออ้าย
ทีมชาติ
เสื้อกีฬาใส่ไปตีไก่ ใส่ไปตีไก่พี่น้อง โหกระเป๋าหนัง
รุ่นลิมิเต็ด
หนังแท้เลย หนังแท้เนาะพี่น้องเป็นไอ้ของเก่าของอ้ายเพิ่นแหละ
ล้างโทรศัพท์
เพิ่นให้ใส่พายไปตีไก่พี่น้อง
ยี่ห้อลี่ยี่ห้อแม็กบ่ เฮาบ่จักเฮาละบ่ฮู้ติจักยี่ห้อหยังแล้ว
เท่หลาย เท่หลายพี่น้องหนังแท้
นี่เด้แท้ลิงแดงไปเจออยู่นี่
นั่นแหละก็ลิง
เพิ่นให้พายไปตีไก่ ไปเล่นไก่ชนเพิ่นนะ
ปกติไทยได้ของแท้ก็ต้อง501
507เออคันแท้ให้501โอ้เพิ่นคือสิเฮ้ยเรื่องกางเกงขาของพ่อใหญ่บอย
ชิ้น
โตแพงกับดูสิ5,000
มาให้เฒ่าแม่เพิ่น3ผืน ขอบพระคุณเลยหลายๆอ้าย
วิคนอีหยังซื้อสินก็เป็น
ชิ้นมาฝากเฒ่าแม่เพิ่นอิหยังแหน่นี่ อิหยังแหน่วะ
บ่หยอกเด้อคนอีหยังเนาะซื้อเป็นเบิดทุกอย่างเลย
เก็บเข้ากล่อง เข้ากล่องของกัปตันเข้ากล่อง <laughs> เอาเข้ากล่องก่อนของกัปตันเนี่ย อันนี้ของเฒ่าแม่เพิ่น ของบ่าวเทินของสาวจอย เดี๋ยวสิเอาออกไปให้สาวจอยเพิ่น แล้วก็อิหยังแหน่ อ๋อเสื้อยืด เสื้อยืดอ้าวมันคือ มันสไตล์มันคือมีถุงทางหลังวะ
เออมึงอย่าว่ากูว่าอะไร
มันยี่ห้อ
เว้อ
เสื้อยะมันมีถุงทางหลังอันนี้
แมว เออ เว้ยบ่แม่นทางหน้าบ่ ฮะตัวมีธงทางหน้าบ่จ๊ะ โอ้บ่แม่นว่ะ
บ่แม่น
โอ้ยี่ห้อเด้นี่บ่แม่นโต5-600พุ่นนี่
งามงามงาม
M นี่
บ่โอ้ยมันบ่แม่นงานปักงานสกรีนมันก็บ่แพงปานใดดอก
บ่แพงค่าขึ้นห้างนี่โต500พุ่นเด้นี่ฮะ
หักผ้ามันนิ่มดีพี่น้อง
400
บ่แม่นไอ้เป็นงานสกรีนบ่แม่นงานปัก
เบิ่งแน่นี่หอมันนี่แม่ แม่นบ่ แพงได้กูเห็นอยู่อัน
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
อีหยังวะ กูเห็นอีหยังโรบินสันนั่น400พุ่น
จักบ่ฮู้เรื่องราคาเสื้อผ้าดอก นี่ของกัปตัน
ยังหอมห่อยๆ
รีวาย501
นี่แกไอ้บอยมาของแท้
รีวาย501พี่น้อง
501นี่ประมาณ 3-4 พันไอ้บอยว่ะ
จักแล้วบ่ฮอดดอก
5,000 ไอ้บอยว่า5,000
บ่ฮอดตี
คัน507นั่นว่านั่นนะ พ่อใหญ่บอยรู้จักเรื่องกางเกงเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้ออ้าย ที่ฝากส่งเสื้อมาให้แล้วก็ แป้งนัวรสดีเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปผากจอยนำ
ของไผอันนี้
ไอของเฒ่าแม่
ของแม่มึงบ่รสดีนี่ มากินกับมาม่านี่
เดี๋ยวไอ้นี่เด้ ให้จอย เดี๋ยวสิแบ่งให้จอยนำพี่น้อง
ให้เมีย
ให้จอยไปกินกับเฒ่าแม่เพิ่นก็
เฮ็ดเป็ก
กุ้มเป็นเดือนพู้นแหละ
เห็นแป้งนัวก็คิดฮอดเมียอีกอะ แบ่งไปให้เมียอีก
เอาไปให้เพิ่นนำเนาะเอาไปให้จอยนำ อันนี้เอาไว้กินกับตำบักหุ่งอันนี้เฮา
แบ่งให้ป้าว่าป้าเมานำ
นี่ ใส่อะไรของจอย ของจอยตัวใดวะ อันนี้ ให้แม่ถุงหนึ่งให้จอยถุงหนึ่ง ปันกันมากินพี่น้อง แล้วก็ปลาสลิด แดดเดียว ให้เท่าแม่นำเพิ่นว่า ขอบพระคุณหลายๆ โอ้งามหลายกางเกง
งามตัวมันคงมียี่ห้อ
<laughs>
สางว่าว
งามหลาย ของสาวแพงมีปลาสลิด แล้วก็สุโรด แคบหมูเนาะ ใช้เพิ่นว่า ปลาสลิด มันมีสองถุงบ่ยักอยู่ใน
แกเบิ่งดูห่ะ
เพิ่นว่า4 โลได้
กระทุงละ2 โล
ย่านแม่นอยู่
โอ้หนังกะยาก
แกะแบบนี้เลย นี่
แกเบิ่งดู
บ่เคยได้ของผากจ้าเถื่อพี่น้องฮะก็ได้ครั้งแรก
ตื่นเต้น
<laughs> ดีใจหลาย
ปลาสลิดแดดเดียว
แกะ แกะยังไง แกะออกไปหมดเลย นี่เป็นปู อ๋อ
นี่เด้ ป้าบ่เห็นหา6 ปีเลยฮะกระเซียนหนาวันนี้
อ๋อ
เคยทอด
ไปตากแดดตากแดดไว้
เคยทอดให้เจ้านายกินพี่น้องเคยเห็นแต่ว่าปลาสลิด
อ๋อ
เป็นถุงเป็นถุง
เออ เดี๋ยวเสียจอยน้ำตัวนี้ ให้เท่าแม่ที่เหลือน่ะ โอเคพี่น้อง มาฮอดสำนีกัปตันกาสีขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี